การเดินทางลี้ภัยมาเป็นผู้อพยพที่ประเทศไทยของชาวกัมพูชานับแสนคนในปี 2522 คือเหตุการณ์ที่ผมสนใจอยากจะหาข้อมูลเอามาเขียนเป็นคอลัมน์ให้ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด คุณดนัยช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนั้นผมอายุ3 ขวบนะครับที่หนีภัยสงครามมากับแม่ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมกับแม่ได้พลัดพรากจากกัน มีรถเกณฑ์มาเกณฑ์เอาเด็กเล็กๆไปเป็นทหาร เขมรแดงมันเป็น เรื่องบังเอิญเนี่ย ตอนนั้นเวียดนามเขาตีเข้ามา เขาก็ส่งเด็กๆออกนะ ผมเป็นเด็กสุดท้ายที่ เขาโยนทิ้งบนรถ นะฮะ50 เมตรว่าได้มีคนเรียกชื่อผม ก็เป็นแม่ ตอนนั้นคือหมดเสบียงอาหารแล้วพากันมาเก็บเห็ดมาต้มกินนะครับก็ไม่ทราบว่าเห็ดนั้นเป็นมีพิษก็สลบไป คือเขา เก็บร่างของแม่ผมกับแม่เนี่ยไว้ใต้พุ่มไม้แล้วเขาก็เอาของเสื้อผ้ามาหมดในตอนนั้นนะ ผมคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
แล้วอะไรที่ทำให้คนใกล้ตายอย่างคุณเหมือนได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง
พอผมลืมตา เช้าขึ้นมาประมาณตี 3นะครับผมลืมตาผมก็อยู่ในประเทศไทยแล้ว ผมไม่ตายแล้ว ผมมีชีวิตใหม่ได้ก็เพราะท่าน
นี่คงเป็นภาพความทรงจำของคุณที่ไม่มีวันลืมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ผมเอง ตอนนั้นพระราชินีเสด็จมา เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นท่าน บรรยากาศตอนนั้นมีทั้งผู้ล้มป่วยนะฮะผู้บาดเจ็บสาหัส ผู้นอนตาย คือมีทุกรูปแบบนะครับ ส่วนผมเนี่ยตอนนั้นมีแต่หนังหุ้มกระดูกนะฮะ ผอมมาก ผมจำได้ดีว่าท่านเสด็จมาตอนนั้นก็ให้นม ให้อาหารและก็วิตามินนะครับ ชาวกัมพูชาเหล่านั้น ผมก็หนึ่งในนั้น ก็รู้เลยว่าเรารอดตายแล้ว
หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวบางส่วนจากปากคุณดนัย ผมก็ตัดสินใจออกเดินทางทันที ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมก็คือ ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้าน สถานที่สำคัญของเรื่องราวทั้งหมด